I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna.
สวัสดีครับกลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo อีกแล้วครับ ตามหัวคลิปเลยนะ ก็ แต่งหน้าตามใจแบรนด์ อีกแล้ว แต่ EP เท่าไหร่จำไม่ได้ เดี๋ยวดูที่หัวคลิปแล้วกันนะ คราวนี้มาเป็นแบรนด์ฝั่งเกาหลีบ้างแล้วกันเนาะ เห็นหัวคลิปคงรู้อยู่แล้วนะ นั่นก็คือแบรนด์ยอดนิยม เรียกว่าน่าจะเป็นแบรนด์เกาหลีแบรนด์แรกๆเลยที่เข้ามาที่ไทยนะ อยู่มายาวนานมาก นั่นก็คือ Laneige นั่นเอง Laneige นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าโดยใช้ของจากแบรนด์ Laneige ทั้งหมดที่ตักมีนะ จะมีอยู่ประมาณ 4 ชิ้นเนาะ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าแต่งหน้าตามใจแบรนด์ Laneige เนี่ย แต่งออกมาแล้วจะได้เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ขยับกล้องมาใกล้หน่อยแล้วกันนะ หน้าตอนนี้ลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยว <coughs> อย่างแรกที่จะใช้นะ ขอใช้เป็นตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ตัวนี้คือ Two Tone Correcting Bar Two Tone Correcting Bar ของ Laneige นะ ก็จริงๆเขาก็จะมีหลายสูตรหลายสีนะ ก็ตามชื่อก็คือ Correcting นะ ก็จะมีสูตรที่เป็น สีม่วงใช่ไหม แล้วก็สีหลายๆสีนะ แต่ตอนนี้ตักมีเป็นสี Mint Lemon นะ Mint Lemon เบอร์ 4เนาะ เบอร์ 4 Mint Lemon เขาก็จะใช้ไว้ เดี๋ยวดูเลย ก็จะใช้ไว้กลบพวกรอยแดงอะนะ สีเขียวมันจะกลบ กับสีแดงเนาะใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ไว้กลบ รอยแดงตามแก้ม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ตามรอยแดงตรงนี้นิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีรอยแดงที่เป็นรอยเขาเรียกอะไร รอยแดง รอยกระอะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ ไม่เคยใช้นะ ไม่ซื้อมา โอเค ลักษณะเขาก็จะเป็นแท่งแบบนี้ ตัวนี้มันออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยลองใช้นะ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูก็จะเป็นแบบนี้ แท่งก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนหัวจะเป็นสีเหลือง ล่างจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะ ก็ Mint Lemon เนาะ ที่ใช้ก็คืออะไรหมุน หมุนเนาะ ก็จะออกมา ก็ขออนุญาตแต้มไปแล้วกันเนาะ ขอแต้มบริเวณที่เป็น มันก็จะเห็นเป็นสีมิ้นท์ข้างล่าง ข้างบนเป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลืองเลมอน อ่ะ แล้วจะไม่ทาคอนซีลเลอร์นะ เพราะตักไม่มี หรือมีแล้วหาไม่เจอไม่แน่ใจ อ่ะ เราจะป้ายประมาณนี้ แล้วก็จะใช้มือนี่แหละตบ อ่ะ มันก็จะกลบรอยเขาเรียกอะไรรอยแดงรอยแดงอ่ะเห็นไหม รอยแดงมันก็จะหายไปเห็นไหม มันก็จะขาวขึ้นเลยแหละอ่ะ ก็โอเคนะแต่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอนแรกคิดว่ามันจะใช้ยากหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ใช้ดีโอเคอยู่ แต่เขาแอบมีความหนืดๆเกลี่ย ไม่ได้เกลี่ยง่ายอ่ะแต่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ปานกลางปานกลาง ขออนุญาตตบ เราจะตบให้ถึงบริเวณใต้ตาด้วยนะเพราะเราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะ เอ้ยไม่ใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็ไม่ได้ลง primer ด้วย โอเคประมาณนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะสว่างขึ้นบริเวณนี้เนาะก็ใช้ดีนะแต่ว่า ก็ลองไปดูแล้วกันนะตัวTwo Tone Correcting Bar ของ Laneige นะ โอเค ต่อไปจะไปที่งานผิวเลยเนาะงานผิว ปึ๊บ งานผิวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่เลยตัวนี้ เขารีวิวกันเยอะแล้วนะงานตักจะไม่พูดถึงเยอะนะแค่กล่องก็น่ารักละตักชอบตรงที่ความกล่องมันเป็นสีเขียวมิ้นท์แบบเนี้ย ตัวนี้ชื่อคือ Laneige Neo Cushion เขาเพิ่งออกมาใหม่เลยแหละล่าสุดเลยแหละล่าสุดเมา
คีล่าสุดเมาคีล่าสุดไม่ใช่
โอเคอ่ะก็มันเพิ่งออกมานะอันเมาคลีนะล่าสัตว์ไม่ใช่ล่าสุดโอเคก็เพิ่งออกมานะเขาจะมี2สูตรนะเป็นสูตร matte กับสูตร glow ตักเลือกเป็นสูตร matte กล่องจะเป็นสีเขียวสูตร glow สูตรของจะเป็นสีชมพูตักใช้สี 25N อันเนี้ยตักบอกเลยตักซื้อผ่าน G Market ก่อนที่จะเข้าไทยอีกนะแต่เรายังไม่มีโอกาสได้ใช้กว่าจะได้ใช้มันก็เข้าไทยแล้วเรียบร้อยนะลงคงราคาก็เดี๋ยว ดูเอาจากที่อื่นกันละกันนะเขาคงบอกราคาอยู่แล้วนะอ่ะตัวนี้ก็เราจะไม่ลงรายละเอียดมากอยากดูรีวิวเต็มๆก็ลองไปดูที่ช่องอื่นเขามีอยู่แล้วแต่จะบอกว่าเขาบอกว่าเป็น matte เป็น cushion matte ที่ กัน PM 2.5 แล้วเขาเคลมแรงว่า matte ติดทนแล้วก็ไม่ติดมาสก์อ่ะไม่ติดมาสก์ปิดปากอ่ะไม่รู้จริงไหมนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันแต่ว่า <coughs> เขาก็จะมาในตลับแบบนี้ แต่รู้สึกว่าของไทยเขาจะแถม refill อีกอันหนึ่งหรือเปล่านะไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละของไทยจะแถม refill ด้วยอีกตัวหนึ่งนะแต่ตักซื้อมาจาก G Market มันก็น่าจะไม่แถมนะตลับเขาก็น่ารักดีเนาะเป็นสีเขียวๆแบบนี้มีคำว่า Laneige อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เปิดออกมาปุ๊บก็จะเจอพับ ตักชอบพับมากเลยพับก็จะเป็นสีเขียว พับเขาจะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความประหลาดนิดนึงไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเห็นปะเขาจะมีเป็นช่องๆรูๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะดีไซน์มาให้ผลิตภัณฑ์มันเกลี่ยตัวแล้วก็ทำให้มีรูระบายอากาศตัวพับได้ดีขึ้นบ้างนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าใช้แล้วมันจะเป็นยังไง เนาะแล้วก็ตลับก็จะเป็นแบบนี้เราแกะดูเลยดีกว่า ปึ๊บ เนาะ โลโก้เขาก็จะเป็นโลโก้ใหม่ของ Laneige นะสังเกต Laneige โลอันใหม่จะโลโก้จะเป็นตัว L แบบนี้เนาะ มาลองดูกันเลยดีกว่า อ่ะ สี 25N ตักว่าตักน่าจะโอเคแล้วเนี่ย สี 25N เนื้อเขา ก็จะมีความครีมครีมหน่อยนะแต่ไม่ได้ถึงกับเป็นน้ำแล้วก็ไม่ถึงกับหนืดมากกลางๆ แต่ว่าเกลี่ยง่ายอยู่ มีกลิ่นนะมีกลิ่นหอมๆนะน่าจะมีน้ำหอมแหละมีกลิ่น หอมๆมันอ่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เลยละกัน ปึ๊บ โหนี่แตะนิดเดียวนะออกมาแบบ เขามีวิธีใช้นะแต่เราจะใช้วิธีตักนี่แหละแต่ซึ่งวิธีใช้เขาบอกว่าให้แปะลงไปก่อนอ่ะ แล้วก็ปาดออกมั้ง แทบออก ความรู้สึกแรก เกลี่ยง่ายดี ใช้กับพับเขาเนี่ยเกลี่ยง่ายง่าย แล้วก็ เนื้อไม่หนานะไม่หนาเกลี่ยง่ายนะครับเนื้อไม่หนาเกลี่ยง่ายเกลี่ยง่าย เกลี่ยง่าย สีเข้าอ่ะผิวรักเลยอ่ะ มาแล้วก็ มีความ matte เลยเนี่ย <laughs> matte เลยอ่ะ matte เลย แล้วก็ถามว่ามีความปกปิดไหมก็ปกปิดได้ประมาณนึงเดี๋ยวตักจะค่อยตบอีกทีหนึ่งบริเวณยุทธศาสตร์ตักตามเคยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอลงทั่วๆหน้าก่อน อ่ะนี่ลงทั่วหน้านะหนึ่งรอบก็จะประมาณนี้แต่เดี๋ยวจะลง เขามีกระจกให้นะลืมบอก เดี๋ยวจะให้ดูนะแตะนิดเดียวนี่ยังไม่ได้แตะเพิ่มนะ ดูดิแตะนิดเดียวมาบึ้มเลยอ่ะเดี๋ยวจะตบบริเวณที่เป็นรอยยุทธศาสตร์เพิ่มนะเดี๋ยวจะซูมให้ดู บริเวณนี้ มันก็กลบลงไปนิดนึงแล้วแหละแต่เดี๋ยวจะตบเพิ่มนะดูสิว่ามันเป็นไง เป็นตรงบริเวณใต้ตาไปด้วยแล้วกัน ตักว่าเขาให้ผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะดีอะตบ กดลงไปครั้งนึงอะ แต่ว่ามันปกปิดดีอยู่นะเห็นไหมมันก็จะจางลงไปอีก layer หนึ่งอะแต่ว่ามันบิวได้นะตัวเนี้ยมันบิวได้ ก็จะลงไปอีก layer หนึ่ง ก็ปกปิดค่อนข้างดีกลางๆกลางๆเลยล่ะบิวได้ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกข้างหนึ่ง ขอแตะนิดเดียวนะเพราะแตะออกมาทีเดียวมันก็จะเยอะมากเนี่ยเห็นปะอ่ะเดี๋ยวดูรอยตรงนี้นะ แบม เห็นปะจางเลยอ่ะ เห็นปะ เห็นไหม จาง แต่มันก็ไม่ถึงกับวูบหายไปเลยนะแต่ก็จะจางลงกลางๆแล้วก็ไม่ได้หนักหน้า อันเนี้ย แล้วก็แมทเลยแหละ ประมาณนี้ ค่อนข้างแมทอ่ะโอเคส่วนอื่นจะไม่ลงเพิ่มนะ ขออนุญาตถอยออกนะ โอเค มาต่อนี้ ถือว่าค่อนข้างดีค่อนข้างดีแล้วก็ตามจมูกก็ไม่ได้ตกร่องอะไรนะ แล้วก็ บางเบา ประมาณนี้แล้วกันตั้งไม่รีวิวเต็มๆนะอย่างที่บอกว่าใครอยากดูรีวิวตัวนี้เต็มๆมีช่องหลายช่องทำไปแล้วนะลองไปดูแล้วกันนะ ประมาณนี้ แมทจ๋ามากอะขอบอก อ่ะขั้นตอนต่อไป ลืมบอกวันนี้จะไม่ลงแป้งด้วยนะจะใช้ประมาณนี้แหละแค่นี้เพราะตัวนี้มันแมทอยู่แล้ว จะลองดูด้วยแหละมัน ไม่ติดมาสจริงไหมโดยที่เราไม่ใช้แป้งอ่ะต่อไปเราจะปัดแก้มนะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวเด็ดของเขาเลยแหละเพราะว่าแต่ตักเพิ่งซื้อมานี่ปุ๊บ laneige เหมือนกันตัวนี้ชื่อ Ideal Blush Duo เขาจะมีหลายเบอร์หลายสีนะตักใช้เป็นตักได้มาเป็นเบอร์ 02 Peach Mint เขาก็จะเป็นตลับแบบนี้ ตลับแบบนี้สวยงาม หรูหราหมาเห่า ปึ๊บ เขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือ1ตลับเนี่ยเขาจะมี2สี แล้วก็ของตั๊กจะเป็นสีพีชกับมิ้นท์เดี๋ยวลองปาให้ดู เนื้อก็ดีนะละเอียดดี นี่สีพีชนี่สีมิ้นท์ ก็จะเป็นแบบ อ่อนๆอ่ะทาผสมกันได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ ทาผสมกันได้ อ่อนๆก็คือตามสไตล์เกาหลีอ่ะแล้วเขาก็จะมีแป้งไม่ใช่แป้งมีแปรงมาให้แต่ต้องขออนุญาตไม่ใช้แปรงเขาแล้วกันนะ ตักจะใช้แปรงของตักเอง ใช้แปรงอะไรดี อ่ะใช้ของมาร์สแล้วกันนะ มาร์สของบูธอะนะ เนาะ จริงๆเขามีวิธีปัดบอกอยู่นะแต่ว่า ก็จะปัดตามสไตล์เรานี่แหละ เนาะ เนี่ยถือว่าจึกสีดีนะ เห็นปะนิดเดียวสีออกมาเต็มเลย มาได้ลุคอ่อนๆเกาหลีอ่ะ ประมาณนี้ ส่วนสีมิ้นท์เหรอก็จะลองใช้หน่อยละกันนะ สีมิ้นท์มันก็จะออกเป็นอย่างเงี้ย สีมิ้นท์ก็ได้จะมา top หน่อยแล้วกันนะมันก็เวลาทาลงไปบนผิวอะมันก็จะไม่ได้มิ้นท์ ออกมานะแต่มันจะทำให้ขาวอะ แต่ขอเพิ่มสีเดี๋ยว ขอผสมกันเลยดีกว่านะ ขอผสมกันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าผสมกันอะแต่ว่าสีมันจะนวลกว่าเห็นปะมันจะจางมันจะนวลกว่า แต่ถ้าทาเดี่ยวๆมันก็จะชัดกว่าทาเดี่ยวมันถึงว่าสี พีชที่สีเดียวมันจะชัดกว่าแต่ถ้าทาผสมกับสีมิ้นท์มันจะนวลกว่า จางกว่านวลกว่าก็แล้วแต่ละกันก็ประมาณนี้จะเป็นลุคบางๆประมาณนี้ โอเค อ่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกวันนี้ต้องไม่ลงแป้งนะไม่ลงแป้ง แต่ว่าสุดท้ายก็จะลงลิปเนาะไม่ใช่ลงลิปทาลิป ลิปของ Laneige วันนี้ก็จะใช้เป็นรุ่นนี้Stained Glass Stick นะว่า Laneige อันนี้คือจะเป็นแพ็กเกจพิเศษนะช่วงซัมเมอร์อะไรนี่ ใช้เป็นสี 04 Pink Sapphire ประมาณนี้ นี่น่าจะซื้อมาตอนเซลล์มั้งถ้าจำไม่ผิด สลับก็จะสวยงามแบบนี้ นี่น่าจะเป็นแพ็กเกจพิเศษ นะ Pink Sapphire หัวเขาก็จะเป็นแบบ ไม่รู้เห็นปะนะก็จะเหมือนเป็น sapphire เป็นอัญมณีอะไรเงี้ย สีก็จะออกเป็นชมพูหน่อย แต่เขาจะเป็น glass อย่างเงี้ยมันจะ สีเหมือนแรงนะแต่ว่าจริงๆไม่แรงนะเนี่ย คือถ้าเราทาเบนๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ ดูเหมือนแรงใช่ไหมเหมือนชมพูจะชมพู shocking pink ออก shocking pink หน่อยแต่ถ้าเรา blend อ่ะ มัน blend ได้นะ ก็จะแบบอ่อนๆหน่อย มันก็จะดูเรื่อยๆเรื่อยๆหน่อยมันก็จะไม่ได้ แรงจนเกินไปอ่ะ อย่างที่บอกทุกครั้งผู้ชายถ้าทาลิปมีสีกรุณาอย่าปาดทั้งหมดนะจ๊ะ ให้แตะเฉพาะข้างในอย่างนี้ก่อน ให้แตะเฉพาะข้างใน แค่นี้ แล้ว blend เลยจ้ะ ลิปเขามีความแห้งอยู่เหมือนกันเนาะ ตรงนั้นรวมๆปากดีแล้วกันนะทาอย่างนี้แค่นี้พอเห็นไหม แค่นี้พอ นะคือถ้าไม่พอใจแล้วเราค่อยแต้มเพิ่มได้ถ้าคิดว่ามันอ่อนไปก็จะเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวเพิ่มนิดนึง เพิ่มนิดนึง ก็เป็น ใช้นิ้วเราเนี่ยตัด เม้มเอา โอเคเห็นป่ะมันก็จะเป็นสีปากเดิมเราแต่ว่ามันดูสุขภาพดีขึ้นเนาะ ประมาณนี้ อ่ะโอเคก็ แต่งหน้าตามใจแบรนด์ ประมาณนี้เดี๋ยว ตั๊กขออนุญาตไปฉีดสเปรย์แล้วก็เซ็ตผมมาอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปกันเนาะ ตั๊กไป เซ็ตผมมาฉีดสเปรย์มาแล้วเรียบร้อยนะอ่ะลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้สำหรับแต่งหน้าตามใจแบรนด์กับ Laneige ที่ตั๊กใช้ของทั้งหมด 4 ชิ้นมีอะไรบ้างอ่ะทวน มีอะไรบ้างวะ <laughs> โอเคก็จะมีตั้งแต่ Two Tone Correcting Bar เนาะ Two Tone Correcting Bar สี Peach Mint นะแล้วก็ cushion ตัวใหม่ของเขา Neo Cushion สูตร Matte นะแล้วก็มีIdeal Blush สี Peach Mint Ideal Blush สี Peach Mint แล้วก็ปิดท้ายด้วยLaneige Stain Glass Stick สี004 Pink Sapphire เนาะ สี04 Pink Sapphire ก็ จะได้ลุคประมาณนี้ ก็ถือว่าก็เป็นลุคแต่ก็แต่งลุคบางๆตลอดอยู่แล้วเนาะก็ลุคเดิมๆแหละก็ถือว่าโอเค ต้องบอกว่าณตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก5นาทีแล้วแต่ว่าตัว cushion เขาเนี่ย matte ดีสบายผิวด้วย แต่ถือติดมาร์กไม่ติดมาร์กไงแต่อาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่าตักว่า อะไรอ่ะเขามีช่อง <laughs> อย่างที่บอกรีวิวกันเยอะมากลองไปดูแล้วกันนะแต่ว่าเขารีวิวค่อนข้างดีอยู่แล้วแหละอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับแต่งหน้าตามใจแบรนด์ วันนี้เป็นแบรนด์เกาหลี Laneige นะก็จะได้ลุคประมาณนี้อ่ะยังไงก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตักด้วยนะครับแล้วก็ยังมี2ช่องทาง Facebook takgetboo และ Instagram takgetboo 2525 ฝาก2ช่องทางนั้นด้วยเนาะไงวันนี้ตักก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ